สวัสดีครับพวกผมลุงเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับฟุตบอลสดของลุงเฉียบนะครับนะมากันตามนัดรวมไปถึงชุดโครงการสี่ที่ลุงเฉียบหยิบวางไว้ให้ด้วยนะครับนะก็ happy กันไปส่วนด้านของฟุตบอลยามค่ำคืนนะครับก็ต้องบอกว่าฟุตบอลเมื่อคืนนี้พลิกกันเยอะมากนะครับนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็พูดกันตามตรงเลยเนาะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ลุงเฉียบแก้ให้เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มไม่ต้องกลัวนะครับ สองพัน กว่าชีวิตเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้อย่างแน่นอนนะครับส่วนใครยังไม่มีกลุ่มนะครับอยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามานะครับนะเอาแนวทางฟุตบอลสดในแต่ละวันครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้รวมไปถึงนะครับลุงเฉียบจะมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนได้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้แล้วกันแถมยังมีที่ดูฟุตบอลแบบฟรีๆด้วยนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้ผลงานลุงเฉียบมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ Friday Night ครับไฮไลท์อยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างแชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้ววันนี้ลุงเฉียบจัดไปเลยครับเก้าคู่บทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เราไปดูที่แอนฟิลด์ครับเกมระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนบอร์นมัธเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสำหรับเกมคู่นี้นะครับจะมีกิจกรรมทายผลสกอร์เหมือนเดิมครับจบที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญครับลุงเฉียบส่งนะครับของรางวัลให้แน่นอนถ้ามีผู้ทายถูกนะครับเอาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับในส่วนของนะครับตารางคะแนนนะครับยังไม่มีใครมีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกเพราะฉะนั้นใครได้สามแต้มขึ้นเป็นจ่าฝูงก่อนทันทีครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับพวกเขาชนะไปทั้งหมดห้าเกมรวดสองนัดล่าสุดฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ชนะไป สามศูนย์ แล้วก็บุกไปชนะบอร์นมัธได้ถึงถิ่นอีก สองศูนย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head ครับห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าชัดเจนส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับฝากฝั่งของเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเล่นศึกนะครับคอมมูนิตี้ชิลด์ก็เสมอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซไป สองสอง แล้วก็แพ้จุดโทษนะครับก็ไม่ได้แชมป์เป็นทางด้านของพาเลซได้แชมป์ไปแต่ถ้ามองภาพรวมนะครับฟอร์มห้าเกมหลังนะครับของลิเวอร์พูลต้องบอกว่าดูดีใช้ได้เลยส่วนทางด้านของนะครับบอร์นมัธห้าเกมหลังสุดพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่ง สองอ่าสามนัดหลังสุดนะครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยในเกมอุ่นเครื่องแพ้แมนยู สี่หนึ่ง แพ้เวสต์แฮม สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอกับเรอัลโซเซดัดไป สองสอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดต้องบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นดูดีกว่าค่อนข้างเยอะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับฝากฝั่งของลูกทีมอาร์เนส สล็อตอย่างลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยสามตัวอย่างอาริซอนครับกองหลังก็มีบามาโคนาเต้จับคู่กับทางด้านของเวเจลฟันไดครับแบ็กซ้ายเป็นเคเคิร์กแบ็กขวาเป็นเจเรมี่ฟิมปงตรงกลางมีเคอร์ติสโจนนะครับโดมินิกโซโบสไลรวมถึงโมซาร่าและก็โคดิกักโปส่วนหน้าต่ำเป็นฟอเรสเวียตหน้าเป้าเป็นอีกิติเก้นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆค่ำคืนนี้อยู่ครบแน่นอนสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลต้องบอกว่าเสริมทัพได้น่ากลัวมากๆนะครับก็ดูแล้วนะครับค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรสำหรับทางด้านของแชมป์เก่านะครับแถมเกมนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยส่วนด้านของลูกทีมอันโดนีอิไลโอล่านะครับนะอย่างทางด้านของบอร์นมัธวันนี้ก็น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ต้องบอกว่าเขาเสียตัวหลักไปค่อนข้างเยอะนะครับนะในฤดูกาลที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้ก็ต้องมาดูกันว่าฟอร์มจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับนะก็นำมาโดยนะครับผู้รักษาประตูนะครับอย่างด้านของเปโตวิชก็มาแทนที่ทางด้านของเกป้าที่ย้ายไปอาร์เซนอลนะครับนะตรงกลางครับมีอดัมนะครับรวมไปถึงด้านของดาวิดบุ๊กนะครับนะมาร์คทาวเนียแล้วก็ทางด้านของเซเมโยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนหน้าวันนี้ก็อาจจะได้เห็นนะครับกองหน้าอย่างเอนิวิสันเหมือนเดิมก็ดูจากตรงนี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธเองนะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าปล่อยตัวผู้เล่นออกไปค่อนข้างเยอะประมาณสัก สองสาม ตำแหน่งที่เป็นตัวหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะครับนะฮุนเซนที่ย้ายไปเรอัลมาดริดแล้วก็ทางด้านของนะครับเคเคิร์กที่ย้ายไปลิเวอร์พูลก็ถือว่าเสียหายพอสมควรนะครับแต่มองนะครับในภาพรวมก็ยังถือว่าโอเคที่ยังเก็บนักเตะนะครับหลักๆบางตำแหน่งไว้ได้นะครับแต่เกมนี้การบุกไปเยือนแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรครับแล้วก็ห้านัดหลังพวกเขาเจอกับลิเวอร์พูลไม่เคยชนะเลยแพ้รวดด้วยนะครับเอาดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่าพวกเขาเป็นรองหงแดงลิเวอร์พูลค่อนข้างเยอะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับลิเวอร์พูลเป็นต่อบอร์นมัธอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับลุงเฉียบไม่แนะนำสักเท่าไหร่อาจจะจบที่แค่สามประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้า เกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ลิเวอร์พูลครับเพราะว่านัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มไป สามศูนย์ แล้วก็กลับไปเล่นที่บ้านอ่าบ้านของบอร์นมัธนะครับนะบอร์นมัธก็เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูล สองศูนย์ เพราะนั้นสองนัดหลังสุดนะครับยิงเกินสองประตูขึ้นไปทั้งนั้นเลยสำหรับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลเพราะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับลิเวอร์พูลครับลุงเฉียบเชื่อว่าดูดีกว่าเสริมทัพได้อ่ามาได้น่ากลัวกว่าแถมเกมนี้เป็นเกมแรกเล่นในบ้านด้วยครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้หงแดงลิเวอร์พูลเฉียบเสียบขาดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับก็กลับมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับเราไปดูเกมระหว่างคิโรนาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนของราโยบาเยกาโนเกมคู่นี้คิกออฟระเที่ยงคืนนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับนะทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกเลยจริงๆของฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นครับถ้าราโยหรือกิโรนาคว้าสามแต้มพวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนทันทีนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดเป็นด้านของคิโรนาครับชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับราโยไปหนึ่งเกมที่สำคัญสองเกมหลังสุดนะอ่ะสามเกมโทษทีสามเกมหลังสุดนะครับที่เล่นในบ้านของคิโรนาพวกเขานะครับสามารถชนะราโยไปได้สองเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมโดยที่ไม่แพ้ราโยเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็มองในภาพรวมครับห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้คิโรนาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าทีมคิโรนาพวกเขานะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดนะครับอุ่นเครื่องแพ้กับนาโปลีจากอิตาลีไปสามประตูต่อสองส่วนด้านของนะครับราโยเบกาโนห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสองครับเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องชนะซันเดอร์แลนด์ไป สามศูนย์ เพราะนั้นครับถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับนะลุงเฉียบมองว่าทั้งคู่ดูสูสีนะครับหนักไปทางเกมอุ่นเครื่องซะมากกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับกิโรนานะครับเจ้าถิ่นวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างกราซานิก้าครับกองหลังก็มีด้านของนะครับดาริบิน ตรงกลางนะครับมีด้านของโรก้านะครับนายยังเกลเอเรราแล้วก็วิกเตอร์ซินชานคอฟส่วนหน้าเป้าวันนี้อาจจะใช้เป็นคริสเตียนสตูอานี่นะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆนะครับคีโรนาน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านนะครับอุ่นเครื่องถือว่าทำได้ดีนะครับนะก็มีชนะวูฟแฮมตันมาด้วยนะครับนะก็ดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านน่าจะมีผลงานที่ดีในเกมแรกของทางด้านคิโรนาส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างราโยเบกาโน่ครับวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันก็นำทัพมาโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลุยส์เฟเรเป้นะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างเปโดดีเอสนะครับอุนไนโลเปสแล้วก็ออสการ์เตโยนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของทางด้านราโยก็อยู่ครบเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีกองกลางอีกหนึ่งคนอย่างอีซี่ปราซอนด้วยก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับแต่เกมนี้การไปเยือนกิโรนาไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆครับเพราะว่าสามครั้งหลังสุดที่บุกไปเยือนบ้านของกิโรนาพวกเขาไม่สามารถคว้าชัยได้เลยแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบจะมองว่ากิโรนาได้เล่นในบ้านก่อนเกมแรกน่าจะได้เปรียบพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นครับกิโรนาเป็นต่อราโยอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองขีด สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้สองประตูเกมนี้น่าจะมีให้เห็นนะครับลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้อย่างที่เฉียบบอกครับกิโรนาเล่นในบ้านดีพอสมควรแล้วที่สำคัญครับ head to head ที่เจอกันมาห้าเกมหลังสุดพวกเขาก็ทำได้ดีกว่าทางด้านของราโยนะครับเพราะนั้นครับเกมนี้มองไปที่กิโรนาดีกว่าครับเกมแรกลุงเฉียบมองว่าไม่มีใครได้เปรียบใครแต่ว่าการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลที่จะเข้ามาเชียร์นะครับนะลุงเฉียบยังมองว่ากิโรนายังคงดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์กิโรนาปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ที่ลาลิก้าของสเปนครับเราไปกันที่เกมระหว่างเยลโล่ซับมารีนครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านรับมือการเยือนทางของเรอัลโอเบโดน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาจากเซกุนดาบีนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตรีสองครึ่งในส่วนของนะครับตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมครับก็ต้องมาดูกันว่าสามแต้มแรกจะอยู่ในมือใครส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมาเกมเดียวในเกมอุ่นเครื่องเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนอีกหนึ่งเกมเนี่ยก็คือเกมนัดที่สองนะครับในศึกลาลิก้าสเปนนี่แหละจะกลับไปเล่นที่บ้านของเรอัลโอเบโดนะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นนะครับบียาร์เรอัลพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้กับทางด้านของแอสตันวิลล่าไป สองศูนย์ แล้วก็สามารถบุกไปชนะอาร์เซนอลได้ถึงเอมิเรตสเตเดียม สามสอง นะครับส่วนทางด้านของนะครับเรอัลโอเบโดห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับอุ่นเครื่องชนะสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมเสมอไปหนึ่งเกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาอุ่นเครื่องนะครับแพ้กับทางด้านของเดปอร์ติโวราโกลุญญาไปสองประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็ต้องมาวัดกันว่าเกมแรกที่เจอกันนี้ในลาลิกาสเปนจะเป็นยังไงนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับฝากฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างบียาร์เรอัลครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างหลุยส์จูเนียร์ครับกองหลังอย่างเปานาวาโรรวมไปถึงตรงกลางนะครับก็มีด้านของนะครับบูชานันแล้วก็ด้านของเยเรมี่ปินโตส่วนกองหน้าก็ฝากความไว้ที่เจอราร์ดโมเรโนกองหน้าจอมเก่าของทีมนะครับก็ถือว่าจากตรงนี้นะครับนะบียาร์เรอัลตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแถมยังมีพวกนิโคลัสเปเป้อีกนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าพวกเขาได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับสำหรับทางด้านของเยนโรซัมมารินยังคงดูน่ากลัวนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างน้องใหม่ครับเรอัลโอเบโด วันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันนะครับก็นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะแดนนี่คาโวครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างนั้นของเรียนานะครับนะแล้วก็ด้านของลูก้าอิริสนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยวันนี้จะได้ทางด้านของโซโลมอนลอนดอนที่ย้ายมาจากทางด้านของปาชูก้าในลีกเม็กซิโกนะครับก็กลับมาวาดลวดลายในยุโรปอีกแล้วนะครับนะก็ไปไปมาๆครับก็ดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบแล้วแถมจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยสำหรับเรอัลเบโดครับยังมีกองกลางไว้เก๋าอย่างซันติกาโซล่าอดีตเด็กของทางด้านอาร์เซนอลด้วยนะครับก็ต้องมาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าบียาร์เรอัลดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บียาร์เรอัลครับเป็นต่อทางด้านของเรอัลเบโดครับอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กำแพงมองบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงมองบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นในถิ่นของบียาร์เรอัลครับสามประตูน่าจะมีให้เห็นส่วนการไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งประตูกับบียาร์เรอัลลุงเฉียบมองว่ามีครับลุ้นประตูที่สองกับพวกเขาง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจอยู่ไปกับบียาร์เรอัลนะครับเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเราไปดูเกมนัดเปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ระหว่างแลนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของ โอ เอ็ม ครับโอลิมปิกมักเซยเกมคู่นี้คิกออฟราตีหนึ่ง สี่สิบห้านาทีก็ถือว่าน่าสนใจเป็นคู่ใหญ่นะครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนครับทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกของลีกเอิงนะครับนะใครได้สามแต้มขึ้นจากฝูงทันทีนะครับในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับนะเป็นทางด้านของโอลิมปิกมักเซยครับชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับทางด้านของแรนเนี่ยไปหนึ่งเกมฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมนะครับเป็นมักเซยชนะได้ทั้งไปและกลับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้ โอ เอ็ม ครับดูดีกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างแลนนะส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นแลนเนี่ยพวกเขาถือว่าฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอกับเจนัว สองสอง ส่วนด้านของมักเซยครับห้าเกมหลังสุดฟอร์มสุดยอดนะครับนะรวมเกมอุ่นเครื่องด้วยนะพวกเขาชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเอาชนะแอสตันวิลล่าไปถึงสามประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างแลนนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับนะที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างแลนเนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับสาม ห้า สองก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างแซมบ้านะครับตรงกลางอย่างซิเซ่รวมถึงด้านของเซโกโฟฟาน่านะครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็มีทางด้านของทามารีนะครับก็ดูจากตรงนี้ตัวเล่นหลักๆของแลนน่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านนัดแรกนะครับแต่ก็ประมาทผู้มาเยือนอย่าง โอ เอ็ม โอลิมปิกมักเซยไม่ได้เหมือนกันส่วนร่างของมักเซยลูกทีมของโรเบโตนะครับนะเดอแชบี้เนี่ยวันนี้ก็น่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของเมดิน่าครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างปีแอร์ฮอยแบกนะครับราบิโอนแล้วก็อังเคลโกเมสนะครับนะส่วนด้านบนสามตัววันนี้น่าจะได้เห็นเมสันกินวูดนะครับรวมไปถึงปีแอร์เอเมริกโอบาบิยองที่ย้ายกลับมาจากซาอุดิอาระเบียนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆมักเซยอยู่ครบอุ่นเครื่องดีมากครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นฤดูกาลที่แล้วก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขานะครับมีดีพอสมควรภายใต้การคุมทัพ ของกุนซืออย่างโรเบโตอันแชบี้นะครับอ้าวดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอลิมปิกมาร์เซยน่าเชียร์กว่าตัวผู้เล่นดูดีกว่าประสบการณ์มากกว่าครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของมาร์เซยครับเป็นต่อแรนอยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับสองนัดฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันนะครับก็ข้ามกำแพงตลอดเพราะนั้นครับสามประตูไม่น่าใช่เรื่องยากส่วนการไปต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสที่มาร์เซยจะบุกไปเฉือนชนะทางด้านของแรนได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับให้มองไปที่ โอ เอ็ม ครับโอลิมปิกมาร์เซยบอกได้เลยครับครึ่งชั่วตัวเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เอดิวิซีลีกฮอลแลนด์ครับหรือลีกสูงสุดนั่นเองไปดูเกมระหว่างเทลสตาร์ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกันยันของชโวเลนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งในส่วนของนะครับเอดิวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับนะก็ต้องบอกว่าตารางคะแนนน่าสนใจครับนัดแรกของเทลสตาร์พวกเขาเจออาแจกอัมสเตอร์ดัมแล้วก็แพ้ไป สองศูนย์ นะครับทำให้ไม่อ่ายังไม่มีแต้มนะครับผ่านมาหนึ่งเกมส่วนด้านของชโวเลเนี่ยเกมแรกเนี่ยชนะมาได้นะครับนะก็เก็บสามแต้มหลังอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับส่วนเทลสตาร์อยู่อันดับที่สิบสี่ก็ถือว่าตารางคะแนนครับเพิ่งเริ่มมายังไม่มีอะไรนะครับมากมายส่วนด้านของนะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการก็เป็นด้านของโชโวเลครับชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่เทลสตาร์ไม่เคยชนะโชโวเลได้เลยเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างโชโวเลดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับนะฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเทลสตาร์พวกเขาชนะนะครับสองเสมอสองแพ้หนึ่งจากห้าเกมหลังสุดอย่างที่เชียร์บอกนัดล่าสุดนะครับเปิดสนามเนี่ยพวกเขาแพ้กับอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป สองศูนย์ ส่วนด้านของนะครับนะโชโวเลครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะ เอฟ ซี ทเวนเต้ไป หนึ่งศูนย์ เพราะนั้นครับความมั่นใจหรือว่าฟอร์มการเล่นต่างๆเนี่ยลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนอย่างโชโวเลดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างเทลสตาร์น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างเทลสตาร์วันนี้น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็นำทัพไปโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างบาเกอร์ตรงกลางอย่างโรเซนนะครับรวมไปถึงโอวูซูแล้วก็ทางด้านของนอซินนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆของเทลสตาร์วันนี้น่าจะอยู่กันครบนะครับกับการรับมือโชวอ่าโชโวเลนะส่วนด้านของนะครับนะผู้มาเยือนอย่างโชโวเลวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงกลางอย่างโทมัสนะครับนะมอนเตโรรวมถึงออสตินนะครับแล้วก็เอ็มบาโยก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของผู้มาเยือนอย่างโชโวเลก็น่าจะอยู่ครบเช่นเดียวกันกับเกมมาเยือนน้องใหม่อย่างเทลสตาร์ครับแน่นอนครับเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าโชเวอ่าโชโวเลนะครับดูน่ากลัวกว่าด้วยประสบการณ์การเล่นลีกสูงสุดที่มีมากกว่าเทลสตาร์ครับส่วนเทลสตาร์เองนะครับเป็นน้องใหม่ลุงเฉียบว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเล่นในบ้านก็ตามนะครับแต่การเจอกับโชโวเลที่อยู่ในช่วงที่มั่นใจเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับมีโอกาสรอดยากเสียเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมั่นใจทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโชโวเลมากกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับฟุตบอลฮอลแลนด์ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้น่าจะมีประตูค่อนข้างเยอะนะครับสองประตูยืนพื้นน่าจะมีให้เห็นเพราะฉะนั้นเกมนี้ สองจุดห้า ไปเชียร์มังบนกันได้ส่วนการไปต่อนะครับที่เสมอไหนเสมอกันอย่างที่เฉียบบอกครับเกมนี้ขอเชียร์ไปที่โชโวเลครับพวกเขามั่นใจกว่า head to head ดูดีกว่าครับแล้วที่สำคัญนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี ทเวนเต้มาได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้อยู่ไปกับโชโวเลครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับไปดูเกมคู่ใหญ่ครับนอร์ทรันครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเกมคู่นี้คิกออฟเวลาห้าทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับซูเปอร์ลีกเดนมาร์กนะครับเจ้าถิ่นนะครับนอร์ทรันเนี่ยปีนี้มาไม่ดีครับเปิดหัวมาสี่เกมพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวแพ้ไปถึงสามเกมมีเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นเองส่วนด้านของนะครับโคเปนเฮเกนพวกเขาเปิดหัวมาสี่เกมชนะสามแพ้หนึ่งมีทั้งหมดเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่หนึ่งส่วนนอร์ทรันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางเลยนะครับก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่า เอฟ ซี โคเปนเฮเกนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดเป็นโคเปนเฮเกนครับชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับนอร์ทรันไปหนึ่งเกมนะครับสามนัดหลังสุดที่เจอกันเป็นทางด้านของโคเปนเฮเกนชนะรวดนะครับก็ถือว่า Head to Head ถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้โคเปนเฮเกนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดของทางด้านเจ้าถิ่นนอร์ทรันครับพวกเขาชนะสองแพ้สาม สามนัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้ซินเคบอกถึงถิ่นที่สี่ประตูต่อสองนะครับส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับบอนบี้ไป หนึ่งศูนย์ ส่วนนัดของโคเปนเฮเกนครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเล่นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับพวกเขาบุกไปชนะมาอ่ะเปิดบ้านนะครับโทษทีชนะมันโม่ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะต้องยกให้ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างนอร์ทรันค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกับเจ้าถิ่นนอร์ทรันวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างมาร์คแมนนะครับรวมถึงตรงกลางอย่างบลิตนะครับนะแล้วก็กองหน้าอย่างจูเนียร์นะครับก็ถือตัวผู้เล่นของนอร์ทรันนะครับก็ปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำให้ฟอร์มฤดูกาลนี้ไม่ดีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนะเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับถึงแม้ว่าเล่นในบ้านลุงเฉียบจะมองว่าพวกเขาเป็นรองโคเปนเฮเกนค่อนข้างเยอะส่วน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างเปเรราครับตรงกลางก็มีทางด้านของโรเบิร์ตนะครับรวมถึงแมสเซนแล้วก็ทางด้านของนะครับราเซนกองอ่าริมเส้นตัวเก่งที่ซัดไปแล้วสามประตูนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็ฝากไว้ที่ทางด้านของนะครับคอนเนลิอุสแล้วก็ยังมีกลางรุกคนสำคัญอย่างยูซุฟเอลนุสยูซี่นะครับนะก็น่าจะเป็นตัวทีเด็ดอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับโคเปนเฮเกนความพร้อมมีมากกว่าประสบการณ์นักเตะดีกว่าครับคุณภาพเยอะกว่าแน่นอนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขานะครับมีโอกาสบุกไปคว้าสามแต้มเหนือทางด้านของนอร์ทรันได้ครับเกมนี้ให้มองไปที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้โคเปนเฮเกนครับเป็นต่อทางด้านของนอร์ทรันอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมั่นใจว่าสามประตูมีแน่ๆครับต้องมาลุ้นประตูที่สี่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูยังไงก็มาไปเชียร์กำแพงบนได้ส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ไปอยู่กับโคเปนเฮเกนอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับประสบการณ์นักเตะคุณภาพเอ่ยนะครับนะรวมถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็ head to head ที่เจอกันมาด้วยเกมนี้อยู่ไปกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนที่อยู่ในช่วงที่มั่นใจครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่นอร์เวย์ครับไปดูเกมลีกสูงสุดของนอร์เวย์อย่างนอร์เวย์เอสติเลนเซนนะครับระหว่างสตอมกาเซตวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านทำศึกใหญ่ครับรับมือกาเมียนโบโรกิมเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นสตอมก็เซตปีนี้ไม่ดีเลยครับสิบเจ็ดเกมชนะสามแพ้ไปสิบสี่เกมมีเพียงเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับสิบห้าอยู่รองบ๊วยส่วนร่างของโบโดกิมสิบแปดเกมชนะสิบสองเสมอสามแพ้สามมีสามสิบเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่สองของตารางตามหลังไวกิ้งอยู่เพียงแค่นะครับนะสามแต้มแล้วแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมเพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้พวกเขาคว้าชัยชนะได้จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแทนไวกิ้งทันทีนะครับก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงในเกมนี้ส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดครับแน่นอนครับเป็นร่างของโบโดกิมชนะไปห้าเกมรวดนะครับโดยที่สตอมก็เซตไม่เคยชนะโบโดกิมได้เลยก็ถือว่า Head to Head ต้องยกให้โบโดกิมดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสตอมก็เซตพวกเขาแพ้สี่แล้วก็ชนะหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านชนะทางด้านของนะครับฮาวเกซุนไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้รวดเลยนะส่วนด้านของโบโดกิมห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้อ่าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับทอมโซไป หนึ่งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องบอกว่าโบโดกิมผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของสตอมกอเซตค่อนข้างเยอะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าทีมสตอมกอเซตวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยนะครับนะกองกลางตัวเก่งนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะสเตงเกลนะที่ซัดไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์รวมถึงกองหน้านะครับอย่างด้านของฟาจี้ที่ซัดไปแล้วหกประตูกับสามแอสซิสต์แล้วก็ด้านของคอนเต้ก็น่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้สตอมก็เซตครับตัวผู้เล่นไม่น่าเปลี่ยนแปลงมากถึงแม้ว่าจะได้ในบ้านก็จริงแต่เกมนี้เจอกับโบโดกิมลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขานะครับเจองานยากแบบเต็มๆเลยนะครับนะก็มองไปว่าเกมนี้นะครับน่าจะรอดยากส่วนด้านของโบโดกิมวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นะครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างไฮเคนครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับนะอาเซนมี่แล้วก็ตรงกลางมีแพทริกเบิร์กกลับมาแล้วกัปตันทีมตัวเก่งนะครับแล้วก็ด้านบนฝากของไปที่แคสเปอร์โฮกองหน้าตัวเก่งที่ซัดไปแล้วสิบสี่ประตูกับห้าแอสซิสต์นะครับก็ถือว่าดูจากตรงนี้ก็ยังมองว่าโบโดกิมดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของสตอมก็เซตค่อนข้างเยอะครับลุงเฉียบเชื่อว่าหนึ่งประตูสำหรับพวกเขามาแน่ๆให้ลุ้นประตูที่สองกับโบโดกิมง่ายกว่าครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของโบโดกิมครับเป็นต่อสตอมก็เซตนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีให้เห็นสี่ประตูแน่ๆครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้า อย่างที่เฉียบบอกครับโบโดกิมถ้าชนะเกมนี้ขึ้นเป็นจ่าฝูงทันทีลูกได้เสียมีมากกว่าไวกิ้งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมเป้าหมายพวกเขาชัดเจนในการลุ้นแชมป์ครับบอกได้เลยครับ หนึ่งจุดห้า อยู่กับโบโดกิมเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ตุรกีครับไปดูเกมตุรกีซุปเปอร์ลีกระหว่างแชมป์เก่ากาลาตาสลายวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเบียนฟาติคารากุมรัตเกมคู่นี้คิกออฟราตีหนึ่งครึ่งนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นกาลาตาสลายครับแข่งไปแล้วหนึ่งเกมชนะหนึ่งเกมนะครับนะมีสามแต้มรั้งอยู่อันดับที่สองส่วนฟาติเนี่ยยังไม่ได้แข่งเลยนะครับนะยังไม่มีแต้มก็ดูจากตรงนี้ในเรื่องของตารางคะแนนก็ต้องบอกว่ากาลาตาสลายดูดีกว่าเล็กน้อยละกันส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดเป็นด้านของฟาตินะครับนะชนะไปนะครับหนึ่งเกมกาลาตาสลายชนะไปสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมก็ถือว่า Head to Head ห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้กาลาตาสลายดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นกาลาตาสลายพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดหัว ตุรกีซุปเปอร์ลีกด้วยการบุกไปถล่มกาเซเทปสามประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของฟาติคารากุมรัตห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสามแล้วก็แพ้สองนัดล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับชนะทางด้านของแบนดิมาสปอร์นะครับไปสามประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองจากตรงนี้ลุงเฉียบยังมองว่ากาลาตาสลายดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างฟาติคารากุมรัตค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วฝากฝั่งของทางด้านกาลาตาสลายเนี่ยวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนำทัพโดยกองหลังอย่างดาวิซอนซานเชสนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างลูคัสตอเรล่านะครับนะแล้วก็ยังมีทางด้านของยูเนสนะครับอังโกแล้วก็ทางด้านของนะครับเลลอยซาเน่ด้วยส่วนหน้าวันนี้ใช้เป็นยิลมัสเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าวิกเตอร์โอซินเฮนแล้วก็ทางด้านของนะครับนะมาโรอินกาดี้ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ก็ยังมีอัลโบโรโมราต้าด้วยนะก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับทางด้านของกาลาตาสลายแชมป์เก่านะครับยังดูน่ากลัวเสมอเมื่อได้เล่นในบ้านนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างฟาติวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันก็นำทัพโดยกองหลังอย่างทางด้านของนีเมียครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับนะคันกายานะครับแล้วก็ทางด้านของจอห์นสันส่วนกองหน้าวันนี้เป็นทางด้านของนะครับนะเวสลีย์นะครับโมราเอสนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบมองว่าฟากฝั่งของฟาติเนี่ยยังคงเป็นรองกาลาตาสลายค่อนข้างเยอะแถมเกมนี้ต้องบุกมาเยือนด้วยลุงเฉียบเชื่อว่านะครับโอกาสในการกลับไปแบบมือเปล่ามีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวลุงเฉียบยังมองว่ากาตากาลาตาสลายนะครับดูเหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างฟาติค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้กาลาตาสลายครับเป็นต่อทางด้านของฟาติคารากุมรัตอยู่ที่สองช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สามขีด สามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้สามประตูมีให้เห็นแน่ๆครับลุ้นประตูที่สี่เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่สองช่วงตัวครับมั่นใจกาลาตาสลายมากกว่าเผลอๆครึ่งแรกอาจจะจบเลยก็ได้นะครับนะลุงเฉียบมองว่าแบบนั้นเลยนะสองประตูไม่ไกลเกินเอื้อมครับอยู่กับแชมป์เก่ากาลาตาสลายครับตัวผู้เล่นดูดีกว่าเยอะนะครับนะบอกได้เลยค่ำคืนนี้พวกเขาเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ระหว่างทางด้านของครับราชบุรี เอฟ ซี นะครับนะหรือว่าราชันมังกรวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่ที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตซะเหลือเกินสำหรับทางด้านของพลังการ เอฟ ซี หรือว่าพลังการ Power นะครับก็ต้องดูกันว่าเกมแรกนี้ในนัดเปิดสนามไทยลีกจะเป็นยังไง สิบเก้านาฬิกานะครับเตะกันที่บ้านของราชบุรีนะส่วนในเรื่องของนะครับตารางคะแนนยังไม่มีใครมีแต้มนะครับไทยลีกมีทั้งหมดสิบหกทีมนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดฟากฝั่งของราชบุรีครับห้าเกมหลังพวกเขาชนะสามแพ้สองนะครับส่วนทางด้านของพลังการห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับชนะสองเสมอสามก็ถือว่าฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ทางด้านของพลังการผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนเฮดทูเฮดคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงก่อนนะนะครับทางด้านของราชบุรีเนี่ยก็น่าจะนำทัพโดยนะครับนะตรงกลางอย่างพวกธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับรวมไปถึงนะครับนะเจ้าโน้ตนะครับนะจักรพันธ์แก้วพรมแล้วก็กองหน้านะครับก็อาจจะมีธาน่าอยู่นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่กันครบนะครับสำหรับทางด้านของราชันมังกรอย่างราชบุรี เอฟ ซี นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างพลังการวันนี้ก็นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังจอมเก๋าอย่างทางด้านของนะครับนะปริญญาอู่ตะเภานะครับรวมไปถึงตรงกลางเนี่ยก็น่าจะได้เห็นหลายๆตัวนะครับนะที่เสริมเข้ามาใหม่โดยเฉพาะนะครับเจ้าพงษ์พัฒน์หลิวลุ่งเรืองกิจนะครับมิดฟิลด์ที่พาพลังการเนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาแล้วก็ยังมี กองหน้านะครับอย่างทางด้านของนะครับนะอาบูบาก้านะครับนะกามาร่าที่เคยค้าแข้งอยู่กับฟูลแลมที่เคยยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับนะแล้วก็ยังมีทางด้านของอาดอสทาวเซนที่ย้ายมาด้วยนะครับนะโอ้โหก็ถือว่าพลังการเสริมทัพได้น่ากลัวครับก็ดูจากตรงนี้นะครับนะทั้งคู่นะครับนะเป็นเกมแรกน่ากลัวนะครับแต่ลุงเฉียบยังมองว่าพลังการด้วยการเสริมทัพมาที่ดีนะครับนะแต่ก็ยังไม่เห็นเกมจริงๆของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสงแต่ลุงเฉียบก็ยังเชื่อฝีมือของเขาอยู่นะครับแถมเกมนี้นะครับพลังการเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าการมาเยือนราชบุรีเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาสู้ได้ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่พลังการน้องใหม่สู้ได้ครับบอกได้เลยพลังการเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลนะครับทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night ที่ สิบห้า สิงหาคม คู่แรกครับลิเวอร์พูลคู่ที่สองคิโรนาสามบีเรอัลครับสี่ โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยห้าโชเวโลครับหกโคเปนเฮเกนเจ็ดโบโดกิมแปดกาลาตาสลายแล้วก็เก้าอยู่ไปกับพลังการ เอฟ ซี แล้วนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนนะครับสามตัวติดดาวที่ชอบมากๆในค่ำคืนนี้ตัวแรกเป็นลิเวอร์พูลครับตัวที่สอง โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยตัวที่สามคือ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ตรงไปลุ้นน้ำมันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากจะมีพื้นที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดนะครับพื้นที่ที่เอาไว้รับแนวทางฟุตบอลสดหรือแม้กระทั่งตัวเน้นตัววีช่วงของการในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้สามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยมีที่ให้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะครับมาดูกันได้นะไม่ได้เสียอะไรนะครับมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนฝากไว้นะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ส่วนนะครับนะใครอยากจะคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ